สวัสดีครับผม สวัสดีครับลูกค้าครับ
ครับ ครับผม
ผม SC โบนะครับผม อภิวัฒน์เดชาติวงศ์นะครับผมวันนี้มาสอบสัมภาษณ์ลูกค้าบริการหลังการขาย รถเป็นไงบ้างครับ เป็นใช้งานปกติ
ปกติครับผมครับนิ่มสบายครับออกถนน
อ่าแล้วก็บริการหลังการขายของเซลล์เป็นไงครับ
ก็สุดยอดครับตามตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ออกรถมาก็ยังบริการดีเหมือนเดิมครับผม
ครับผมบริการทางโชว์รูมอีซูซุ2018
อ๋อ
แล้วครับ เป็นไงบ้างครับ
อ่าต้อนรับดีครับตั้งแต่ไปเริ่มต้นเลยครับยันออกรถกลับมาเลยครับผม บริการทุกอย่างประทับใจครับผม
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
ครับ โอ้
ตัวใหม่ล่าสุดเลย เปิดตัววันที่ 14 ปล่อยให้ลูกค้าวันที่ 15 <laughs> อยู่ที่เราเร็ว ดันให้ลูกค้าทุกเคสเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับผม ตัวออกแบบมาใหม่นะครับ ครับได้ความหรูหรากว่าเดิมทันสมัยกว่าเดิมครับผมตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ฝากไว้ด้วยนะครับยูสู2018 เซลโบครับ